Там, вашу мать, этот голод! Я умею обращаться с этим дерьмом и при этом лучше всех!
เฮ้ย
Ни этот говнюк, ни вы, говнюки вонючие!
เป็น
Я ареной командую!
ไปจำมาจากไหนลูก
แล้วแล้วคุณครูฟ้อง
Пять, четыре, три, два, один! Ноги в руки, вперед!
ไปไปไป
Одним неудачником стало меньше.
เอ้า อ้าว
คุณจิ๊บได้กับเขาอย่าง
ไม่ได้หรอก
โอ้คุณโอเจอบั๊กหรือเปล่า
รักเหรอวะ
ผมเจอ
แล้วมึงจะยิงกันเองหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย
เอ้า
อะไรคุณโอเดี๋ยวคุณโอก็จริง
ฮะ
เดี๋ยวคุณโอก็จริงไอเนี่ยไอ้คุณคุณโอไม่เจอบั๊กเลยเหรอเจอเจอเกมนี้ผมเลย
พักอะไรยิงไม่ตายเหรอ
ไม่สกอร์สกอร์บนไอเนี่ยไอ้บน stadium มันไม่นับอะแล้วก็ปืนบางทีก็ยิงไม่ออก แบบลูกเต็มอยู่แต่ยิง
ศูนย์ต้านะเปล่า
ยังไม่เคยเจอ
ได้รับเลือกก่อนหรือเปล่าวะ ได้รับเลือกอะไรเงี้ย
เพราะว่าไอ้นี่ด้วยอะแล้วก็บางทีมันจะฮิวตัวเองไม่ได้อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
ต้องเล่นแล้วสมอ่ะ
ใช่ผมผมเลิกละ ผมลองเปิดเต็มดีกว่าค่อยค่อยกลับไปเล่น เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้เล่นใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้เล่น
ฟอร์ดิวตี้เดี๋ยวนี้
เอาเสียง
Синий в расход!
อี
Пробовали играть без точки
อ่ะตามแบงค์ละ
Нет? Ну я понял.
โอ้โหเล่นได้สบายสบายชิวๆดู
ใช่ไหมโอ้โห เล่นได้ก็ดีใจด้วยครับจิ๊บซี่
แต่อย่าเจอคนนะ แค่นี้ก็กระตุกมากพอละ
เอาชิบหาย
<laughs>
เออผมผมผมจ้างจ้างวานค่าน้ำมันสองถังค่าไม่จิ๊บให้ผมหน่อย
ไม่เอา
ไม่จิ๊บไม่ยอมไปเล่น
ทำไมฉันมีค่าแค่นั้น
ก็ผมมีแค่นี้
<laughs>
เหมือนมี แบงกี้มันอยู่ไหมอะแบงกี้อยู่ปะ
อยู่พี่
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินเสียง
Вы что там, умирать не хотите или вам помочь?
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไม่กลัวอะไรกลับดีกว่า
อ่า
Заебись раунд! Синий, давайте, блядь, еще разок!
ตัดไปได้เลยใช่ป่ะพี่เติ้ล
ทางนี้ได้ครับแต่อย่าไปทางซ้ายถ้าเกิดทางซ้ายแล้วถ้าเกิดบอสเกิดมันจะตุย
Еще ничего не кончено!
ยิงกันเองเพื่อ ไอ้สัตว์
Следующий раунд!
แล้วที่สำคัญคือยิงกันเองแล้วมันตายด้วยหลายเกมใช่ปะที่ดูใน YouTube อะ
Пять, четыре, три,
โอ้ยงี้มันเสียเส้นนะน่ะยิงกันเองแบบเล็กๆอย่างนั้นน่ะ
อืม
แล้วอ่ะ
ไม่ยังไม่ได้เข้ามีบอสผมไม่มีระเบิดผมมาเข้ากุญแจหลัง
มีบอส เดี๋ยวพี่
มากับพี่เติ้ล
เดี๋ยว ป้อมปืน
โอ้ my god โอ้ my god
เอาเร็วติ๊บติ๊บติ๊บพี่ช่องเร็ว
อ้ายตายห่ากระตุก
Красный отстрелял!
อุ้ยชิบตาย
อ้าว
Вы видели?
<laughs>
Видели? Все залили кровью!
พี่เติ้ลไม่ปกป้องเลย
ไม่มันกระตุกเลยแหละ
Красный выбыл!
พี่ตาย
В раунде побеждает команда синих!
ผมไม่ยิงตรงมุมคอนเทนเนอร์ได้อ่ะ
ได้พี่
เอาเหรอ โอ้โหนะไม่ได้ใช้นะ
Следующий раунд!
แล้ว
เหมือนนี่ไปให้เขาอ่ะ เหมือนแคออมให้เขาอ่ะ
ดัมของก่อน
Пять,
โอ้โห
четыре,
ดูปืนระเบิดลูกใหญ่อ่ะ
три, два, один!
<laughs>
Хлеб и зрелищ!
ตามหลังพี่เติ้ลไปนั่นแหละ แต่ว่าจิ๊บมันกระตุกไงพอกระตุกเสร็จปุ๊บตายเลย
อ๋อ ก็เลยค้างอยู่ตรงหน้าร้านครับ
ใช่
Красный все!
พี่เติ้ลใช้แม็กอะไรอ่ะ ไม่ใช่ใช้ลูกอะไร
ห้าสองห้าแล้วที่เหลือ สองแม็กกลางจะเป็นแปดห้า
Красный потери!
โอ้โห scav มาไม่พักเลย
Красного оформили! И этот раунд вытягивает команда синих!
เออผมตายแล้วหมดหมดแต่ดัมของให้
Я чувствую, в этом раунде что-то будет!
แว่ ฮ่าฮ่าฮ่าหมดตี
โอ้โห
<laughs>
อืม
จะบอกว่าถ้าแบบถ้าบอกว่าตาแรกซ้อมนี่คือ
Пять, четыре, три,
ค่าซ้อมพี่แพงเหลือเกินแล้วเนี่ย
два, один!
แต่ของพี่เติ้ลโยนออกไปได้ผมโดนยิงหลัง
โอ้ no
นี่คือแค่แบบว่าโดน
อืม scav ธรรมดายิง
น้องแบงค์และสแคปของเขา
Не повезло синему!
น่าจะเป็น scav บอสอะลูกเจ็ดพีเอ
<laughs> Маслина для красного! А, вот это мясо!
โอ้โห
Еще, еще!
Yes sir yes sir yes sir
มุมคอนเทนเนอร์
Лопнули синего!
ยิงยิงมันก็ได้เนี่ย
บางทีพี่พี่พี่ต้องดูพี่ต้องดูหัวปืนหัวปืนมันจ่อไปทางไหน
อ๋อ
เห็นปืนมันหันไปหาพีเติ้ลแล้วนะแต่ว่าตายอะไรวะ
ต้องระเบิดไปลงให้ลงหน้าป้อมมันถึงจะวิ่งหนี
มันวิ่งแล้วรอบนึงวิ่งมันวิ่งหนีไปแล้วไงพี่ก็เลยก็เลยชวนจิ๊บวิ่งเข้าไป
อ๋อ
วนกันไปตายเนี่ย
แล้วพอพอจิ๊บตายใช่ป่ะพี่ก็เลยเหมือนนะวิ่งไปอยู่ตรง มุมคอนเทนเนอร์อ่ะเพราะทุกทีก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบ peek ยิงไง แต่พอกู peek ปุ๊บอะไรวะ <laughs> จอมืดเลย
ไม่ต้องพีค
Время на исходе!
ของพี่นี่หลุดตี้อย่างเดียว
<laughs>
เกิดจะค้างเลยค้างแบบดำหน้าจอดำ ว่า
Время заканчивается. Захватите точку или добейте противника. Слышь, пацанчики, а драка будет? Синий минус один.
โอ้โห
Он неплох, весьма неплох.
อ๋อ
Красные красавцы затащили раунд. А вот и наш новый герой. Следующий раунд. Пять, четыре, три, два, один. Погнали! Деньги сами себя не заработают.
จริงเอาใหม่ให้โอกาสเขาหน่อย
พี่โอมายังอ่ะ
ยัง
Красного успокоили.
<laughs> โดนระเบิดกูสองตัวตาย วาย
ใจยิงเขาได้สะใจ
สะใจที่ โอ๊ยเดียไอ้สัตว์
Скопытился.
<laughs>
<laughs>
Синий скопытился. Минус один. Что за лев этот тигр?
เออ การแต่งตัวมันจะแบบ drop ลงเรื่อยๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
<laughs>
Времени почти не осталось! Вы там все возитесь, а точка захвата уже появилась. В раунде побеждает команда красных. Давай, Спартак, руби! Вперед, еще один раунд!
จิ๊บกดก่อนได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ได้
Пять, четыре, три, два, один! Бегом, давай, вперед, вперед! Синий кончился. Синий минус один. Скоро раунд! Поторопись!
แล้วพี่เบย์ไปไหนอะพี่โอ
Слышь, неспешные!
ไปนอนแล้ว
Точка сама себя не занимает! И этот раунд вытягивает команда красных! Считай! Новый раунд и новые жмуры! Пять, четыре, три, два, один! Понеслась душа по
ของอะไรเนี่ย
Стало меньше. Минус красный! Минус синий! Минус синий! Пошевеливайтесь, время на исходе! Да, вот это бой! Время заканчивается! Захватите точку или добейте противника! В раунде побеждает команда красных!
อืม
Чел, да у тебя талант! Свет, камера, мотор, раунд начался! Пять, четыре, три, два, один! Пора начинать! Пошел! Красный дал коня! У красных потери. Синий минус! Синий в минус!
ปูน
ไป
ไปค่ะพี่แบงค์
ถ้ามันวิ่งถอยหลังทำไมอะ
Время почти вышло!
อุ๊ยคิตตี้
Постарайтесь сдохнуть побыстрее!
แบงค์ฉีดยาแล้วบอกเราวิ่งตามไม่ทันนะเนี่ย
ปักยาแล้วค่ะพี่เตอร์
Синий хорош! Раунд за вами!
วิ่งตามไม่ทันนะ
Хорош! Даже зрителей кровью забрызгало. Начинается новый раунд! Пять, четыре, три, два, один! Вперед! Бой!
เดี๋ยวเราเข้าตึกไปรษณีย์ก่อนนะ
โอ้โหแบงค์โคตรไวเลย ว้าย
Синий слит! Минус раз! Да! Больше крови! Вот это бой! Вот за этим мы сюда и пришли! Красный щит!
ไม่มี
โอ้หมูขี่กันเอ๊ะ
Хорош!
เออ ไปต่อ ไปเดี๋ยวจะ ตรงนี้จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เขาจะรีบมากันครับ
เอ๊ะตรงนี้มันจุดเดือดนี่นา
อ่า ตรงนี้ก็ไม่มี ไปละ ทางสี่แยกไอ้ไฟแนนเชียล
เฮ้ยใครยิงอ่ะใกล้ๆเราเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่สี่แยกไฟแนนเชียล จิ๊บตายพี่พี่คน
อ้อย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  อ้อยกระตุก
Времени почти не осталось! Алло, хотите победить? Бегите на точку захвата!
รอดไหมพี่คุยแล้วนะ แบงค์ไม่ได้ยินเสียงนะ
อ๋อ โทษทีใครตายบ้าง
Вы там уснули?
เตอร์ตาย
Шевелитесь!
เออผมพูดอยู่คนเดียวโทษทีพี่ผมเห็นมันวิ่งไปไปรษณีย์แล้ว มันยังเหลืออยู่ป่ะ
Синие задали
จิ๊บ
ยังอยู่มันวิ่งขึ้นมาบนชั้นสองของตึก
жару. Победа! Победитель! Синяя команда!